ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้าจงมีแด่พระพุทธเจ้าขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระธรรม ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าขอถึงพระธรรมเจ้า ขอถึงพระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเถิด ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้อุปสรรคอันตรายใดๆที่มีอยู่ขัดขวางงานในการเผยแผ่พระศาสนา อุปสรรคอันตรายเหล่านั้นจงสิ้นสุดจงสลายไปจงวินาศไป สาธุ กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป สวัสดีท่านผู้มีศีลทุกคนทุกท่านนะคะนักเรียนครูปีสองค่ะสาธุค่ะ น่ารักจังเลยนะพี่บัวขาพี่ละออขา พี่แสงขา <laughs> อีกหลายท่านนะคะได้เข้ามาติดตามฟังแสดงว่าอาจารย์ออกช่วงบ่ายนี้ดีนะเนี่ยนะคะช่วงเช้าๆทำกิจจัดสิ่งแวดล้อม อาจารย์ตั้งนะคะ ตั้งใจไว้ว่า เมื่อไหร่นะคะ สถานการณ์โควิดที่ทุกคนสามารถดูแลตัวเองปลอดภัยแล้วแล้วก็ไม่มีมาตรการอะไรที่ ที่ต้องเข้มงวดอีก อาจารย์ก็จะเปิด คอร์สสอนและนำพาปฏิบัติที่ให้ทุกคนเข้ามาใช้พื้นที่ได้ แต่ในระหว่างที่สถานการณ์เหล่านั้นยังไม่ดีเนี่ยค่ะ อาจารย์มีเป้าหมายอยู่ว่าเนี่ย ที่ทุกคนร่วมสร้างเรือนว่างไว้อย่างพี่บัวเนี่ยยังก็โอนมานะคะ ยี่สิบกว่าหลังอาจารย์กำลังหาช่างมานะคะหาช่างมาทำให้ แล้วก็ จัดสถานที่ให้เรียบร้อย นะคะสิ่งแวดล้อมให้เรียบร้อยแล้วก็เทพื้นที่จะเป็นทางเดินจงกรม ในเป็นลานที่สามารถกางเต็นท์กางกรดได้โดยที่ท่านไม่ต้องไปอยู่ในเรือนว่างก็ได้ นะคะ แล้วก็สร้าง สร้าง กงล้อธรรมจักรสร้างรอยพระบาทสร้างเจดีย์ ไว้เวลานั้นทำให้เกิดสถานที่ที่สัปปายะและวิเวก อาจารย์ก็เลยนะคะไม่ได้แค่สอนอย่างเดียว ที่ออกอากาศอาจารย์ก็ต้องมานั่งจัดสิ่งแวดล้อมตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะรอรอทุกคนให้เข้ามาใช้พื้นที่ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนเข้ามาก็ใช้พื้นที่อย่างเดียว คิดดีไหมคะเนี่ย <laughs> คิดดีไม่ให้ใครเหนื่อยเลย ขอแค่ทุกคนได้มาได้ปฏิบัติเนี่ย นะคะคิดดีคิดเพื่อคนอื่นเนี่ยแหละจึงทำให้อาจารย์มั่นใจว่าอาจารย์ต้องเข้านิพพานได้แน่นอนเห็นไหมคะเพราะอาจารย์สร้างเหตุดีไหมคะ สร้างเหตุดีนะคะ ละค่ะนักเรียนครูวิปัสสนาปีสองของอาจารย์นะคะ เปิดหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่หนึ่งเล่มที่หนึ่งหน้าที่ห้ สิบแปด นะคะในหัวข้อที่สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อวาน เราออกไปแล้วพอจิตตั้งมั่นแล้วเราก็มาตรึกตรองในธรรมธรรมที่ตรึกตรองแล้วจะทำให้หลุดพ้นได้ก็คือร่างกาย พอตรึกตรองร่างกายแล้วนะคะเกิดปัญญาญาณแล้วเห็นนามพอเห็นนามแล้วญาณจะทำหน้าที่แทงตลอดไปใน นามด้วยกันเอง นะคะส่วนธรรมวิจยะก็ทำหน้าที่พิจารณากายไปฉะนั้นสองระบบจะวิ่งคู่กันไปก็จะทำให้สิ้นกิเลส ถ้าเราไม่เข้าใจกระบวนการนี้ รีบไปพิจารณานามก่อนเจ๊งค่ะไม่มีใครได้เข้าถึงวิมุตติแน่นะคะอันนี้บอกจากประสบการณ์ตรงนะคะ เพราะว่าอาจารย์จัดหลักสูตรนี้ไม่ได้จัดหลักสูตรมั่วๆไม่ได้ทำเรียนแบบใครไม่ได้ทำตามใครทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ได้เอาตัวอย่างของใครทั้งหมดทั้งสิ้นที่อาจารย์จัดหลักสูตรเรียนเนี้ยค่ะ นะคะอาจารย์ คือเป้าหมายครั้งแรกก็ไม่ได้เกิดมาว่าตั้งใจว่าจะมาเป็นอาจารย์ใคร ไม่ได้ตั้งใจว่าที่จะมีสำนัก ขนาดไปสร้างวัดถวายสร้างสำนักถวายซื้อที่ดินถวายวัด ท่านเจ้าวาดในที่ต่างๆแม้แต่ท่านเจ้าคณะจังหวัด บอกให้อาจารย์นะคะช่วยดูแลอาจารย์ยังปฏิเสธหมดเลย เพราะความที่ไม่คิดจะเป็นเจ้าสำนักไม่คิดจะเกี่ยวข้องกับใคร อยากสะสมบุญเพื่อความสิ้นทุกข์หรืออยู่อย่างสงบเท่านั้น แต่เพราะความเข้าถึงธรรมของพระศาสดาแล้ว รู้หลักการและเหตุผลแล้วว่าทำไมคนไม่บรรลุธรรมกันง่ายๆทั้งๆที่ ตั้งใจเรียนตั้งใจปฏิบัติตั้งใจศึกษามีศรัทธาอย่างดี แต่ทำไมไม่บรรลุธรรมง่ายๆเพราะขาดอะไร ก็เลยเป็นเหตุทำให้อาจารย์ค้นคว้าคำสอนของพระศาสดา มาแล้วทำนะคะลงสู่สนามรบ ตลอดชีวิตนี้ จะต้องสร้างสถานที่เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียวให้สำเร็จ นะคะ มีแต่กายกับใจนี่แหละมุ่งมั่นมาก ไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรก็ไม่เคยหยุดใช่ไหมคะพี่ละออพี่บัวได้บุญกับอาจารย์นะคะฉะนั้นเนี่ย การพิจารณาธรรมตรงนี้นะคะถ้าพิจารณาธรรมถูกจะหลุดพ้นถ้าพิจารณาธรรมไม่ถูกไปพิจารณานามก่อนก็จะไม่หลุดพ้นนะคะฉะนั้นหลักสูตรนี้จึงเป็นหลักสูตรพิเศษมากๆอ่ะนักเรียนอ่านพร้อมกันกับอาจารย์นะคะ อาจารย์พยายามจะพูดช้าๆมันมีงานอื่นทำให้เผลอพูดเร็ว ค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุมีสติอยู่อย่างนั้น ย่อมเลือกเฟ้นตรวจตราถึงความพินิจพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญา สมัยนั้น ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ปรารภแล้ว ภิกษุย่อมชื่อว่าเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ของภิกษุ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เมื่อภิกษุเลือกเฟ้นตรวจตราพินิจพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญา ความเพียรอันไม่ย่อหย่อนเป็นอันภิกษุปรารภแล้ว นะคะอาจารย์นั่งอ่านใกล้ๆคุณช่อคุณช่อก็จะอ่านผิด อาจารย์ก็เกือบจะผิดไปด้วย <laughs> เป็นอันเข้าใจกันว่าคุณช่อแก่แล้วไม่เป็นไร นะคะ <laughs> ค่ะในตรงนี้ ระหว่างที่อ่านนะคะญาณมันก็ปรากฏขึ้นมาเนี่ยทุกครั้งเวลาอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราเคยผ่าน นะคะเคยผ่านสภาพธรรมนั้นมาเนี่ยญาณญาณในช่องนั้นก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วมันจะชัดมาก ชัดยังไงล่ะ ก็คือณเวลาที่เราปฏิบัติกันเนี่ย จริงๆอาจารย์ว่าจะไม่ขึ้นกระดานหรอก แต่ นะคะในหลักสูตรที่สองเนี่ยมันมันในอารมณ์ตรงที่ว่าถ้อยคำชั้นลึกมันมีอะไรซ่อนอยู่ อ่ะขึ้นก็ขึ้นนะ อาจารย์อยากจะสอนและให้มันผ่านไปเลย แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีความลึกซ่อนอยู่ เดี๋ยวนักเรียนปีสองของอาจารย์จะไม่เข้าใจนะคะอ่ะคุณคุณช่อแล้วหันกล้องนะอ่ะหันกล้องเอา เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นกระดานให้แป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะแค่ถ้อยคำเนี้ย อาจารย์สามารถขึ้นกระดานได้นะ <laughs> ค่ะ คืออาจารย์อยากให้เข้าใจเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้นะคะกระบวนการตรงนี้ พระศาสดาตรัสนะคะว่าเนี่ย สมัยใดภิกษุมีสติอยู่อย่างนั้นย่อมเลือกเฟ้นตรวจตรา ย่อมเลือกเฟ้นตรวจตราคำว่า เลือก นะคะคำว่าเลือกเฟ้น คำว่าเลือกเฟ้นเนี่ย คำว่า ตรวจ ตรา คำว่าอะไรอีกคะ พินิจเห็นไหมคะพินิจพิจารณา ตัวนี้คืออาการของ ธรรมวิจยะ เห็นไหมคะธรรมวิจยะ อาการของธรรมวิจยะ อาการของธรรมวิจยะแล้วธรรมวิจยะนี้คือใคร ธรรมวิจยะนี้คือนาม เห็นไหมคะ ธรรมวิจยะนี้คือนามนามตัวนี้เกิดที่ไหน นามตัวนี้ต้องเกิดที่ นะคะที่จิต อ่าเกิดในจิต เห็นไหมคะต้องอาศัยจิตเกิดเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ย นามตัวนี้อาศัยจิตเกิดถามว่าตาเนื้อนะคะตาเนื้ออย่างเราเนี่ย นะคะตาเนื้อตัวเนี้ย นะคะ อ่า จะสามารถมองเห็นนามตัวนี้ได้ไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยตาเนื้อตัวเนี้ยไม่สามารถมองเห็นนามตัวนี้ได้ นามชื่อว่าวิธรรมวิจยะนี้ได้ สิ่งที่จะมองเห็นนามคือธรรมวิจยะนี้ได้ไม่ใช่ตาเนื้อค่ะแต่จะเป็น ปัญญา เป็นสภาวะของปัญญาที่จะเห็น นามเหล่านี้ได้ ทีนี้ที่อาจารย์จำเป็นต้องขึ้นกระดานตรงนี้ด้วยถ้อยคำไหนรู้ไหมคะ ด้วยถ้อยคำที่พระองค์ตรัสว่าเนี่ย ภิกษุมีสติอยู่อย่างนั้นย่อมเลือกเฟ้นตรวจตราถึงความพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญาสมัยนั้นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นอันภิกษุปรารภแล้ว ภิกษุย่อมชื่อว่า เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เมื่อภิกษุเลือกเฟ้นตรวจตาพินิจพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญาความเพียรอันไม่ย่อหย่อนเป็นอันภิกษุปรารภแล้ว ภาวะนี้นะคะ ถามว่าธรรมวิจยะเนี่ยใช่ฌานไหมคะ ไม่ใช่เห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยระบบ นะคะระบบของ อริยบุคคลตัวเนี้ยค่ะถ้ามีอ่ะสมมุติมีกระบวนการนั่งอยู่นั่งทำ สมาธิอยู่นะคะนั่งทำสมาธิ มีสตินึกถึงกาย นะคะพอมีสติตัวเนี้ย นึกถึงกายระบบที่เกิดขึ้นเป็นระบบโพชฌงค์เจ็ด นะคะโพชฌงค์เจ็ดก็จะมีสภาวะของหนึ่งมี สติ สอง ธรรมวิจยะเห็นไหมคะธรรมวิจยะ อ่าวิจยะสาม วิริยะ สี่ ปิติ ห้า ปัสสัทธิอ่าปัสสัทธิ หก สมาธิ เจ็ด อุเบกขาเห็นไหมคะเนี่ยจะเป็นกระบวนการที่เกิดในจิต ที่เกิดในจิตฉะนั้นเนี่ยในภาวะตัวเนี้ยกระบวนการของธรรมะตัวเนี้ยเกิดขึ้นในจิต เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดกระบวนการของระบบ เกิดความเกิดฌานไหมคะ เกิดฌานเห็นไหมคะเกิดฌานฌานหนึ่งเป็นไงคะวิตกวิจารไหม อ่าวิตก วิจารถามว่าวิตกวิจารตัวเนี้ย นะคะอยู่ในกระบวนการของฌานเนี่ยนะคะในเวลานั้น วิตกตัวนี้ทำงานในจิตด้วยไหมคะ ทำงานในจิตด้วย ขณะที่วิตกเหล่านี้ทำงานในจิตด้วยสติธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิเหล่านี้ทำงานในจิตด้วยไหมคะ ทำเห็นไหมคะทีนี้ปัญหาคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่บรรลุธรรมเพราะอะไรเพราะทุกคนมุ่งมาดูฌาน ทุกคนไม่มุ่งมาดูตัวสภาไม่มุ่งมาดูธรรมสภาวะที่พระองค์ระบุให้ปรากฏ เห็นไหมคะฉะนั้นชาติหนึ่งอ่ะสมมติมีวิตกวิจารมีปิติ มีสุข นะคะมีเอกคตา เนี่ยเอกคตา พอมาฌานสองปุ๊บเป็นไงวิตกวิจารหายไปเหลืออะไรคะ เหลือปิติเหลือสุข เหลือ เอกคตาอ่ะพอมาฌานสามเหลือสุข เหลือเอกคตาเห็นไหมคะ พอมาฌานสี่เหลืออะไรสุขหมดไปแล้วนะคะไม่ใช่หมดไปแต่สุขเนี่ยเป็นสภาวะที่หยาบและ เหลือสภาวะละเอียดตัวเดียวก็คือเอกคตา เนี่ยเอกคตา ฉะนั้นเนี่ย ในเวลาที่ท่านเนี่ยนะคะที่พระศาสดาตรัสว่าภิกษุมีสติอยู่อย่างนั้นเนี่ย ขณะที่ภิกษุมีสติอยู่อย่างนั้นในเวลานั้นองค์ฌานก็เกิด แต่ถ้าไปมุ่งดูองค์ฌานไม่รู้จักสติจะบรรลุธรรมได้ไหมคะ ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยกรณีตรงนี้จึงสำคัญมากนะคะจึงสำคัญมากและที่สำคัญบทที่พระองค์ตรัสว่า เมื่อภิกษุเลือกเฟ้นตรวจตาพิจารณาธรรมนั้น ฉะนั้นในขณะที่นั่งปฏิบัติอยู่ นะคะ จะมาตรวจ เรื่องของฌานหรือจะมาตรวจเรื่องของโพชฌงค์หรือจะมาตรวจธรรมวิจยะคือรูปขันธ์ เนี่ย แต่คนส่วนใหญ่มาตรวจรูปขันธ์ไหมคะ ไม่มา คนส่วนใหญ่ไปตรวจ ไปตรวจฌานเป็นส่วนใหญ่ไม่ไปตรวจฌานก็ติดปริยัติมาตรวจโพชฌงค์ เห็นไหมคะฉะนั้นเขาก็จะใช้ธรรมวิจยะตัวนี้มาพิจารณาโพชฌงค์ อาจารย์บอกแต่แรกแล้วว่าตาเนื้อไม่อาจจะเห็นธรรมวิจยะ ฉะนั้นขณะใดที่เขาเนี่ยค่ะมา มาพิจารณาโพชฌงค์โดยโดย โดยลืมสติขณะนั้นกระบวนการตัวเนี้ยก็จะเป็นระบบสังขารปรุงแต่งทันที เห็นไหมคะสังขารปรุงแต่งทันที ฉะนั้นเนี่ย กระบวนการปฏิบัติจึงมีสภาวะที่ที่มีตัวทำงาน ตัวทำงานอย่าลืมมองกล้องด้วยนะเมื่อวานอาจารย์เขียนตรงเนี้ยกล้องเนี่ยไม่มีจับขึ้นมาเลยนะคะด้วยเหตุเนี่ยอาจารย์รำคาญลูกศิษย์เลยไม่ขึ้นกระดานหลายครั้งเพราะความประมาทลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย นอกจากอาจารย์จะตั้งกล้องเอง <laughs> นะคะ ค่ะ ฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ นะคะคือกระบวนการที่ทำงานเนี่ยสภาวะก็คือสติ ธรรมวิจยะ นะคะ ที่ ธรรม วิจยะตัวเนี้ยค่ะ ก็จะทำหน้าที่ในการพิจารณาธรรมเห็นไหมคะในตรงนี้พระศาสดาตรัสว่าพิจารณาธรรมฉะนั้นธรรมวิจยะตัวนี้พิจารณาธรรมคือส่วนของรูปขันธ์ตัวเดียว ตัวเดียว เพราะว่าธรรมวิจยะไม่ใช่ปัญญา เข้าใจไหมคะ ธรรมวิจยะไม่ใช่ปัญญา ฉะนั้นเนี่ย ธรรมวิจยะตัวนี้จึงไม่สามารถที่จะมาพิจารณา สติปิติวิริยะปัสสัทธิหรือวิตกวิจารตัวนี้ได้ ธรรมวิจยะตัวนี้ในเวลากระบวนการนั่งสมาธิ พิจารณาธรรมก็คือรูปเท่านั้น แล้วอะไรล่ะเป็นตัวที่จะมาพิจารณานามพวกนี้ เป็นตัวปัญญาบวกญาณ ทีเนี้ยปัญเนี่ยปัญญาบวกญาณทำไมต้องเป็นปัญญาบวกญาณเพราะปัญญาจะทำหน้าที่เห็นมีเห็นว่าสติ ทำงานญาณก็จะแทงเข้ามาว่าเอ๊ะใครเนี่ย สตินี้เป็นใครญาณก็จะทำให้รู้ เนี่ยกระบวนการจะเป็นอย่างนี้ถ้าเวลาปฏิบัติถูกต้อง ฉะนั้นพระศาสดาจึงใช้บัญญัติเพื่อให้เราเข้าใจว่าตั้งหน้าทำอย่างเดียวก็พอไม่ต้องไปรู้หรอกว่าเนี่ย จะปรากฏเมื่อไหร่กิเลสจะหมดเมื่อไหร่ แต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ไปพิจารณา พิจารณาเหมือนกันค่ะแต่สิ่งที่พิจารณานามเหล่านี้คือญาณทัศนะ เป็นไงคะมิติใหม่อีกแล้ว แต่ก่อนนะอะไรใหม่ๆวิมุตติญาณทัศนะยังไม่เคยรู้จักพออาจารย์ใช้ก็รู้จักตอนนี้มิติใหม่อีกแล้วให้ท่านได้รู้ว่าสิ่งที่พิจารณาธรรมวิจยะตัวเนี้ยจะ มีความสามารถพิจารณารูป นะคะ ส่วนพอพิจารณาแล้วเกิดสภาวะเหล่านี้ โพชฌงค์เหล่านี้เกิดในจิตฌานเหล่านี้เกิดในจิต ถ้าปฏิบัติถูก ญาณตัวนี้จะไม่มาพิจารณา ฌานหรอกญาณตัวนี้จะมาพิจารณาว่ามีสติตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไหม ธรรมวิจยะตัวเนี้ย เป็นตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไหมเห็นนะสิ่งที่รู้ว่ามีธรรมวิจยะคือใคร คือปัญญาญาณฉะนั้น ไม่ใช่ท่านรู้ตัวเองว่าท่านมีธรรมวิจยะ เห็นไหมคะเวลาเข้าไปลึกๆมันจะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่ถูกต้องจะมาพิจารณาธรรมตรงนี้ ไม่ใช่มาพิจารณาฌานตรงนี้ แต่ระหว่างที่พิจารณาตรงนี้ค่ะระบบฌานนี้ก็จะปรากฏให้เห็นเห็นเหมือนกัน เห็นแล้วรู้ว่ามีแต่ใส่ใจไหม ไม่ใส่ใจนั่นล่ะจึงเป็นพระอริยะเห็นไหมคะ นี่แหละนะคะ เป็นอย่างนี้อ่ะนักเรียนเดี๋ยวหัวข้อถัดไปค่ะ หัวข้อถัดไป อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็คืออธิบาย ธรรมวิจยะที่พระศาสดาตรัสว่าเลือกเฟ้นตรวจตราพิจารณาธรรมนั้นฉะนั้นหัวข้อธรรมนั้นที่เลือกเฟ้นตรวจตาของธรรมวิจยะก็คือรูปขันธ์ นะคะรูปขันธ์ฉะนั้นด้วยปัญญานะคะ ในตรงนั้นนะคะเวลาที่เห็นรูปขันธ์ได้เนี่ยจะต้องมีปัญญาแล้วจึงเห็นตาเนื้อไม่สามารถเห็นรูปขันธ์ตัวเองได้อีกเหมือนกันฉะนั้นเวลาที่จะตรวจตรวจตาพิจารณาพิจารณาธรรมที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยตัวตาเนื้อเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเห็นธรรมวิจยะ เห็นไหมคะ ฉะนั้นตาเนื้อตัวเนี้ยมองเห็นสิ่งต่างๆก็จริงแต่มันก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเห็นเพราะว่าสภาพธรรมตัวนั้นน่ะที่ทำให้รูปปรากฏมันคือวิญญาณ ทำหน้าที่แล้วก็ดับวิญญาณนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันเห็นอะไรมันดับไปแล้ว นะคะตาตัวนั้นมันก็ไม่รู้ว่ามันมองเห็นอะไรเพราะว่ามันเป็นสภาพเฉยๆไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นเนี่ยเวลาทำหน้าที่ตรงนั้นปรากฏปุ๊บ มันจะมีภาวะเห็นทันทีซึ่งไม่ใช่ตาเนื้อเห็น แต่พวกเราชาวโลกเป็นไงคะ พากันเข้าใจว่าเราเป็นผู้เห็นแต่จริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่เราเห็นเห็นไหมคะทีนี้ถ้ามีสติเกิดขึ้นณเวลานั้นเนี่ยค่ะ ปัญญาตัวที่เห็นตัวนั้นจะเป็นปัญญาในทันทีเลย เป็นปัญญาในทันทีด้วยเห็นเนี้ย ถ้าไม่มีปัญญาก็จะไม่สามารถตรวจตราร่างกายได้เพราะมันจะไม่เห็นกายทำไมถึงไม่เห็นกายเพราะว่าจิตมันเป็นไงคะมันมีกามมันไปคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ ขณะที่จิตเนี่ยมีกามเกิดขึ้นมันก็จะไม่เห็นกายอ่ะถ้าท่านนึกถึงอนุสาวรีย์ชัยตอนนี้ภาพอนุสาวรีย์ชัยปรากฏยังคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าภาพอนุสาวรีย์ชัยปรากฏในจิตก็แสดงว่าท่านขาดปัญญาแล้วท่านไม่ได้เห็นกาย ฉะนั้นการที่เมื่อไหร่ที่ท่านเห็นกายแสดงว่าณเวลานั้นปัญญาเห็น ไม่ใช่ตาเนื้อเห็นโอเคไหมคะเข้าใจกันนะวันนี้เรียนปริยัตินะคะ ทีนี้มาในหัวข้อที่ สามร้อยเจ็ดสิบหกนักเรียนอ่านพร้อมๆกันค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยใดเมื่อภิกษุเลือกเฟ้นตรวจตราพินิจพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญา ความเพียรอันไม่ย่อหย่อนอันภิกษุปรารภแล้วสมัยนั้น สัมโพชฌงค์เป็นอันภิกษุปรารภแล้ว ภิกษุย่อมชื่อว่าเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ปิติที่ไม่มีอามิตรย่อมเกิดแก่ภิกษุผู้ปรารภความเพียร เอาง่ายๆอาจารย์ยกตัวอย่าง นะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งเวลาที่นะคะเวลาที่ท่านนึกลงมาที่ปลายจมูก นะคะนึกลงมาที่ปลายจมูกเนี่ย ภาวะรู้ที่ผนังจมูกมันจะปรากฏลองหายใจสิคะ ขณะที่รู้ชัดที่ผนังจมูกภาวะนั้นเรียกว่าสัมปชัญญะ อ่ะถ้าพระองค์ตรัสว่ารู้ลมหายใจเข้าอ่ะรู้ชัดนะคะรู้ชัดลม หายใจ เข้า ขณะที่รู้ชัดลมหายใจเข้ามันก็จะรู้ที่ผนังจมูกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะตอนนั้น วิริยะตัวนี้เกิดร่วมไหมคะ เกิดร่วมเกิดร่วมแล้วดับไหมดับฉะนั้นถ้าท่านรู้ชัดที่ลมหายใจออกได้อีกยังไงคะเป็นอ่า แสดงว่าวิริยะตั้งใหม่ไหมคะตั้งใหม่ เห็นไหมคะฉะนั้นวิริยะตัวนี้ไม่ใช่ตั้งอยู่แล้วตั้งอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ นะคะวิริยะตัวนี้เกิดดับเกิดดับ นะคะเกิดดับเกิดดับเกิดในจิต ทีเนี้ยเราจะรู้ว่าเราก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเรามาดูวิริยะ เรามาดูวิริยะว่าขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยแป๊บเดียวเราเผลอไปลมออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แสดงว่าวิริยะตอนนั้นขาดไปจากจิตยังคะ ขาดไปแล้วหายไปแล้ว เห็นไหมคะแสดงว่าณเวลาปฏิบัติแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ชื่อว่า ไม่มีความเพียร ไม่ก้าวหน้าอ่ะไม่ก้าวหน้าถ้าท่านนั่งสมาธิไปแบบหลับ พอท่านหลับปุ๊บในเวลานั้นวิริยะหายยังคะ แสดงว่าไม่ก้าวหน้าเห็นไหมคะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก้าวหน้าไม่ใช่นั่งอยู่อย่างเงี้ย นิ่งเฉยเลย นิ่งเฉยนิ่งเฉยเป็นอะไรเป็นอุเบกขาไหมคะ เป็นอุเบกขาฌานสี่ เพ่งเห็นกายนิ่งเฉยตลอดเลย แต่ถามว่าในเวลานั้นเนี่ยรู้ลมต่อเนื่องไหม ฉะนั้นความเพียรขาดไหมคะ เนี่ยค่ะวิริยะสัมโพชฌงค์ตัวนี้ก็จะขาดฉะนั้นการที่เห็นกายนั่งนิ่งๆนะตรงนั้นเนี่ยนะคะแล้วไม่ได้ใช้ความเพียร ในการที่ประคับประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้ที่หลักการและเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสณเวลานั้นชื่อว่าไม่ก้าวหน้าในการปฏิบัติกำลังตกอยู่ในภพทันที โอเคไหมคะเข้าใจกันฉะนั้นเวลาที่ปฏิบัติก้าวหน้าไม่ได้หมายความว่าท่านนั่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมง แล้วก้าวหน้า นะคะการก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมนับเอาความเพียร ที่ท่านสามารถกลับมาระลึกได้ที่ลมหายใจได้บ่อยๆกลับมาระลึกได้ที่กายยืนอยู่หรือกายนั่งอยู่หรือกายนอนอยู่คือกลับมาที่รูปได้บ่อยๆนั่นคือความก้าวหน้าของการปฏิบัตินั่นจึงชื่อว่าปารภความเพียรนั่นจึงชื่อว่าวิริยะสัมโพชฌงค์โอเคไหมคะ เข้าใจกันเนาะ อืม อาจารย์เอาจริงเอาจังไปไหมคะ อ่ะ คือถ้าไม่ไม่ยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะก็จะไม่ทำให้ อ่านักเรียน เข้าใจสภาพธรรมเนาะ เออถ้าถ้าอาจารย์ ระบุอย่างนี้นักเรียนก็จะสามารถเข้าใจสภาพธรรมได้นะคะเข้าใจสภาพธรรมได้ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะรู้ว่าความเพียรเกิดแล้วแก่เราอ้าวพี่อ้อยเข้ามาฟังนะเนี่ยจากอังกฤษเนี่ยนะคะเราก็มาสังเกตจากอะไรคะ มาสังเกตจาก อารมณ์ที่มันปรากฏคืออารมณ์นั้นคือลมหายใจ ถ้าลมหายใจเข้าปรากฏแสดงว่ามีความเพียร แล้วถ้า ลมหายใจออกก็ปรากฏอีกแสดงว่าตอนนั้นมีความเพียร แต่ถ้าลมหายใจเข้าปรากฏลมหายใจออกไม่ปรากฏแสดงว่าตอนนั้น ขาดความเพียรเนี่ยเราก็เริ่มเข้าใจอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างแค่ย่อยๆเฉยๆ ในขั้นตอนของการปฏิบัติมีรายละเอียดยิ่งกว่านั้นอีกอย่างเมื่อเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้อาจารย์ก็จะสอน ครูนักเรียนสมาธิอีกซึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งของอาณาจะเรียนรู้อะไรขั้นตอนที่สองเรียนรู้อะไรแล้วก็ปฏิบัติทันทีนะคะเนี่ยถ้าเรียนกับอาจารย์ก็จะเข้าใจในระบบตรงนี้แต่ว่านักเรียนครูปีหนึ่ง และนักเรียนครูปีสองนะคะไม่ต้องห่วงนะคะอาจารย์ขอเวลาจัดตารางอีกนิดเดียวเดี๋ยวอาจารย์จะโทรไป แล้วอาจารย์ก็จะสอนพิเศษวิธีการเดินมรรคนะคะเจริญมรรคในขั้นอาณาแล้วก็จะชี้ให้เห็น สภาพธรรมตัวนี้ทั้งหมดนะคะว่าขณะที่ทำแล้วมันอยู่ในจังหวะไหนในตรงนี้ค่ะนะคะ เอาละค่ะในวันนี้ก็หมดเวลานะคะหมดเวลาของนักเรียนครูปีสอง นะคะนักเรียนครูปีสองอ่านในหัวข้อที่อาจารย์สอนในวันนี้นะคะที่เราเรียนไปพร้อมกันเนี่ยค่ะ ในหัวข้อที่สามเจ็ดห้ากับสามเจ็ดหก ส่งอาจารย์ด้วยนะคะ ส่งอาจารย์ด้วยวันนี้วันที่สิบสองพยหกสี่ นะคะอาจารย์เขียนบันทึกไว้ <laughs> ว่าสอนถึงไหนจะได้ไม่สับสนนะคะเอาละค่ะอีกประมาณนะคะสิบนาทีแล้วเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่งในช่วงของบาลีไวยากรณ์นะคะวันนี้ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะเรียนวันสุดท้ายแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์อาจารย์ก็มีตารางสอนสมาธิพิเศษที่สมัครไว้กับอาจารย์ที่มีข้อแม้พิเศษด้วยเป็นกองทัพธรรมพิเศษด้วยนะคะเป็นนักรบในกองธรรมแบบพิเศษเลย ในตรงนี้ในเสาร์อาทิตย์นะคะแล้ว นักเรียนปีหนึ่งปีสองปีสามจะพบกับอาจารย์ได้อีกครั้งก็ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะในช่วงบ่ายโมงไปจนถึงบ่ายสามโมงจะอยู่ในกรอบของการสอนทั้งสามชั้นนี้นะคะนอกนั้นอาจารย์ก็จะมีกิจในสำนักค่ะรอเวลาเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดให้ให้ทุกท่านได้เข้ามานะคะมาเข้าคอร์สมาปฏิบัติกันค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะด้วยความเคารพยิ่งที่ติดตามเป็นกำลังใจให้โยมเจ้าค่ะแล้วก็สวัสดีนักเรียนครูวิปัสสนาปีสองและปีหนึ่งปีสามทุกคนทุกท่านที่ติดตามอาจารย์นะคะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ